สวัสดีค่ะสวัสดีครับติดตามชมข่าวพระคำของช่อง7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิาริวันวรีนารีรัตราชกัญญาเสด็จยืนสัน,นกงานใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกณกรุงปารีสตามคำกราบทูลเชิญของผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโก ที18 topic, 68, society, apan, ่18กรกฎาคมพุทธศักราช2568เวลา11นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสซึ่งช้ากว่าประเทศไทย5ชั่วโมงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังสำนักงานใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกโดยมีนางโอดรอาซูสุเลผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกนายสรันเจริญสุวรรณเอกอัครราชทูตณกรุงปารี และภริยานางสาวสุปราณีคำยวงรองผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโกและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตในกรุงปารีสเฝ้ารับเสด็จโอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับนางโอเดรอาซูเลผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโก จากนั้นเสด็จไปยังห้องรับรองพิเศษโลเวนดอลชั้น7ทรงหารือเกี่ยวกับพระวิสัยทัศน์ด้านวัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์และการเสริมพลังเยาวชนร่วมกับนางโอดรอาซุเลผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกและนายเออร์เนสโตออตโตเนผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกด้านวัฒนธรรมโดยมีพระดำรัสถึงการทรงงานด้านงานหัตถศิลป์ภูมิปัญญาของประเทศไทยที่ทรงนำความรู้ที่ทรงศึกษาพระปรีชาสามารถและพระ ประสบการณ์ด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอรวมทั้งทรงนำแนวคิดที่เป็นสากลมาสร้างสารรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมให้มีความทันสมัยและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นจนเกิดเป็นโครงการพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกรวมถึงทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยทรงเข้ามาดูแลสถาบันศิริกิต์มูล,ลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถซึ่งท่งเป็นประธานที่ปรึกษา ในการนี้ทรงแนะนําหนังสือพระนิพนธ์ที่รวบรวมพระกรณียกิจด้านต่างๆและโครงการพระดําริผ้าไทยใส่ให้สนุกประกอบด้วยหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือไทยเท็กซ์ไทเทรนบุ๊กซึ่งทรงเป็นบรรณาธิการบริหารตั้งแต่เล่มที่1ถึงเล่มที่5้โดยมีพระประสงค์ให้เป็นหนังสือที่อ้างอิงและรวบรวมข้อมูลด้านศิลปะที่ได้มาตรฐานสากลสามารถเข้าถึงคนทุกกลุ่มทุกวัยโดยเฉพาะนัก เรียนิสิตนักศึกษาด้านแฟชั่นเนื่องจากหนังสือแฟชั่นหรือเทรนบุ๊กเป็นหนังสือที่มีราคาแพงซึ่งผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกกล่าวชื่นชมถึงแนวทางการทรงงานที่ถือเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อการเรียนรู้และเข้าถึงองค์ความรู้สำหรับบุคคลทั่วไป ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเน้นย้ำถึงบทบาทของพระองค์ในการสร้างสารรค์และส่งเสริมงานผ้าไทยและงานหัตถกรรมไทยผ่านโครงการพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกโดยเฉพาะการนำพระประสบการณ์ด้านแฟชั่นและศิลปะมาส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพงานหัตถกรรมผ่านการดำเนินโครงการต่างๆไปยังทุกภูมิภาคทั่วประเทศได้แก่ sustainable fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนประกอบ ด้วยโครงการดอนก่อยโมเดลและโครงการนาว่าโมเดลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโครงการชาติพันธ์โมเดลในภาคเหนือและโครงการบาติกโมเดลในภาคใต้ นอกจากนี้มีพระดำรัสถึงพระกรณียกิจด้านการเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทยที่โปรดให้สถานเอกอัครราชาทูตไทยทั่วโลกร่วมเผยแพรพ่ภูมิปัญญาของประเทศไทยเพื่อให้ชุดไทยและผ้าไทยเป็นที่รู้จักต่อนานาชาติรวมทั้งคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบที่มีจุดเริ่มต้นจากปี2503ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเสด็จ พระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบาพิธเยื่อนต่างประเทศทรงเห็นว่าสตรีไทยยังไม่มีชุดประจำชาติที่ชัดเจนจึงมีพระราชดำริให้ศึกษาค้นคว้าการแต่งกายไทยสมัยต่างๆและออกแบบชุดที่แสดงอัตลักษณ์ความเป็นไทยแล้วได้พระราชทานรูปแบบชุดให้เป็นชุดประจำชาติรวม8แบบตั้งชื่อชุดตามหมู่พระที่นั่งองค์ต่างๆประกอบด้วยชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตลดาชุดไทยอมรินชุดไทยบรมพิมานชุดไทยจัก,กรีชุดไทยดุสิตชุดไทยศิวาลายัยและชุดไทยจัก,กรพัท โดยปัจจุบันชุดแต่งงานของสตรีไทยนิยมสวมใส่ชุดไทยจิลดาชุดไทยอมรินและชุดไทยบรมพิมานทั้งนี้ประเทศไทยได้เสนอชุดไทยเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกซึ่งจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของยูเนสโกในปี2569 โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นางโอดรอาสุเลผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกถวายประกาศเชิดชูพระเกียรติและเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมและการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรมตลอดจนอุตสาหกร,รรมสร้างสรรค์ในประเทศไทยโดยยกย่องในพระอัจฉริยภาพด้านการส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาที่ y y ยั่งยืน โดยทรงเป็นคนไทยพระองค์แรกที่ทรงได้รับการถวายพระเกียรติคุณในด้านนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนา,ารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจน้อยใหญ่ทรงตั้งพระไัยในการยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนอาทิทรงสืบสารพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงจัดตั้งกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของโครงการศิลปาชีพเมื่อ ปี2,515ณบ้านนาวา่าอำเภอนาวา่าจัังหวดนครพนมทรงตั้งพระไทยฟื้นฟูลวดลายภูมิปัญญาพื้นถิ่นให้มีความร่วมสมัยเป็นสากลรวมทั้งเสด็จไปพระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาลวดลายผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอและกลุ่มสมาชิกโครงการศิลปาชีพในทุกภูมิภาคทั่วไทยอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนพระราชทานหลายผ้ากว่า10ลายจนทุกวันนี้ทําให้ผลิตภัณฑ์ผ้าทไทยเป็นที่ต้องการของตลาดและกลุ่มผู้ผลิตมีไรายได้ที่มั่นคงโอกาสนี้มีพระดำรัสถึงการได้รับการถวายประกาศเชิดชูพระเกียรติในครั้งนี้ I, I will be, Ma, ma, ton. important, and he's, I would like to say thank you so much for uh, for my, our nation and our our nation, my students, and all the people that work those things that you saw, mm. and makes um, me mm. infinitely to They just feel very. Bonne reste et aujourd'hui c'est vraiment grand qu'il soit pour tous les deux. Bonne Merci. Merci beaucoup Merci beaucoup. Merci. ในการนี้พระราชทานกระเป๋าผ้าไทยที่ทรงออกแบบและผ้ายกหลายพระราชทานย้อมสีธรรมชาติจังหวัดลำพูนจากโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกแก่ผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกเพื่อเป็นที่ระลึกด้วย <c oughs> โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน <c oughs> สมเด็จพระอริยองค์สาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกล,ลมหาสังคปรินายกส่วนเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลแด่สมเด็จพระพุทธปาพจนพดีอดีตเจ้าวาดวัดราชบพิษสถิตมหาสีมาราม เวลา16นาิกา55นาทีวันนีส้สมเด็จพระอริยวงศาคตทญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามสมเป็จประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลแด่สมเด็จพระพุทธปาพจนบดีจินตากรมหาธีระเจ้าวาดวัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามยุคที่หพระกรรมวาจาจารย์เนื่องในวันคล้ายวันบรณภาพสมเด็จพระพุทธป่าพจนพดีมีนามเติมว่าทองเจือสายเมืองฉายาจินตกาโรเมื่อวันที่ เกิดเมื่อวันที่2มีนาคม2451และได้อุปสมบทเมื่อปี2472ณวัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามถึงแก่มรณาภาพเมื่อวันที่19กรกฎาคม2551สริอายุ100ปีตลอดชีวิตได้ประกอบกรริจกิจเพื่อประโยชน์เกือ้อกูลคณะสงฆ์กิจการพระพุทธศาสนาและประเทศชาติเป็นอเนกประการโดยดำรงตำแหน่งต่างๆเช่นกรรมการมหาเถรสมาคม แม่กองงานพระธรรมทูตสังคมนตรีช่วยว่าการองค์การเผยแผ่ประธานกรรมการคณธรระ,คระธรรมยุทธ์และอบอุปถัมภ์โรงเรียนวัดราชบพิธองค์มนตรีเป็นประธานปลูกป,ป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและประชุมติดตามการดําเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อจังหวัดต,ตาา พลเอกกัมปนาศรุติตองคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานปลูกปา่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา28กรกฎาคม2568ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับกรมป่าไม้โดยสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่4ตากจัดขึ้นณจุดปลูกปา่าบ้านแม่ละขีอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเพื่อสนองพระราชปณิธานในการสืบสารรักษาต่อยอดตามพระบรมราชโ มุ่งเน้นการแก้ปัญหาการปลูกพืชเสร็ติดและการบุกรุกพื้นที่ป่าเปลี่ยนพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้เป็นต้นแบบการเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่คำนึงถึงการอยู่ร่วมกันของคนกับป่าใช้รูปแบบโครงการหลวงหรือ Royal Project Mo d เดลด้วยการสร้างอาชีพแก่เกษตรกรส่งเสริมการปลูกป่าร่วมกับไม้เศรษฐ,ฐกิจเพื่อให้เกิดความมั่นคงสร้างจิตสำนึกให้ตระหนักถึงความสำคัญและมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูความอุด,ดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศอย่างยังย่งยืนมีเป้าหมายปลูกป่าเจ็ไร่3งาน กล้าไม้3,000ต้นอาทิต้นอินทนินต้นยางนาต้นกะละปะพึกและต้นเซี่ยวดอกขาว จากนั้นเป็นประธานประชุมติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อจังหวัดต,ตาซึ่งเป็นศูนย์ต้นแบบแห่งแรกในรัชสมัยที่มุ่งแก้ปัญหาความยากจนการปลูกพืชเสพติดและการเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติด้วยการพัฒนาภาคเกษตรและนอกภาคเกษตรส่งเสริมพืชเศรษฐกิจทดแทนฟินฟื้นฟูป,ป่าต้นน้าและสร้างความมั่นคงให้ชุมชนอย่างยั่งยืนปัจจุบันประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีเกษตรกรได้รับประโยชน์175ครัวเรือนมีไรายได้หมุน เวียนกว่า3ล้านบาทจากการพัฒนาและส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจได้แก่กาแฟกลุ่มพืชผักและกลุ่มไม้ผลรวมถึงการแปรรูปผลผลิตและส่งเสริมงานหัตถกรรมรองเลขาธิการพระชวังเป็นประธานในพิธีบวงสวงสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์โขนมูล,ละนิธิส่งเสริมศิลปะชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสุริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่อาคารเรียนรู้เรื่องโของนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยาพันโทสมชายการจนนบณนีรองเลขาธิการพระราชวังในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปะชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสุริจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นประธานในพิธีบวงสวงสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนการสร้างฉากโขนสำหรับใช้ในการจัดแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปะชีพประจำปี2568 ซึ่งเป็นการแสดงโขนตอนสัตยาพาลีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุริติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา28กรกฎาคม2568และ12สิงหาคม2568การแสดงโขนตอนสัตยาพาลีเป็นตอนหนึ่งของบทละครเรื่องรามเกียรติ์ที่พระชนิดผลขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ไนนิขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยในมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาติจึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้หมูลนิธิส่งเสริมศิละปะชีพส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนในทุกมิติโดยรวบรวมครูผู้เชี่ยวชาญและศิลปินทุกแขนงร่วมกันศึกษาค้นคว้าศาสตร์และศิลป์ที่เป็นภูมิปัญญาของการจัดแสดงโขนทั้งเครื่องแต่งกายศิลาณ์หัวโขนและเครื่องประดับทุกชนิดของโข,ข,ขนขึ้นมาใหม่อย่างสวยงามพร้อมฝึกฝนเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อสืบทอดการแสดงโขน ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพะบรมราชนีส่งสืบสารรักษาต่อยอดพระราชปณิธานเพื่อให้มรดกทางวัฒนธรรมชั้นสูงของชาติคงอยู่คู่แผ่นดินอย่างยั่งยืนสำหรับการแสดงขวนตอนสัตยาพาลีจะจัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยระหว่างวันที่6พฤศจิกายนถึง8ธันวาคม2568ผู้สนใจซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเกตเมเจอร์ทุกสาขาตั้งแต่วันที่12สิงหาคม2568 ในสังคมไทย